อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี ดินแดนแห่งความเกษมสุขที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมากให้ได้เข้ามาสัมผัสกับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งลุ่มน้ำโขง หนึ่งในนั้นคือตำบลนาแวง ตำบลนาแวงเป็นตำบลหนึ่งในอำเภอเขมราฐ มี สิบสาม หมู่บ้าน มีแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลาย ทั้งธรรมชาติ วัฒนธรรม และวิถีชีวิตของผู้คน ซึ่งต้องได้มาสัมผัสด้วยตัวเองสักครั้ง หาดทรายสูงตั้งอยู่ที่บ้านลาดเจริญหมู่สิบ เป็นหาดทรายน้ำจืดบริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขง ที่มีการสะสมของตะกอนทราย เมื่อน้ำโขงลดลงจะปรากฏหาดทรายทอดตัวขนาบไปกับลำน้ำ ยาวร่วมหลายร้อยเมตร เป็นแนวสันทรายที่มีความสูงท่วมหัว สมกับที่เรียกกันว่าหาดทรายสูง วัดบุ่งขี้เหล็ก ตั้งอยู่ที่บ้านบุ่งขี้เหล็ก เป็นสถานที่ที่มีพระพุทธรูปสีขาวปางมารวิชัย จำนวน ห้าสิบหก องค์ เป็นพระพุทธรูปที่ตั้งเรียงรายกันอย่างสวยงาม และยังมีเจดีย์ศรีอริยเมตไตร ที่มีรูปทรงแปลกตา ไม่เหมือนกับเจดีย์ที่พบเห็นทั่วไป โดยมีความสูงถึง สามสิบเจ็ด เมตร มีทั้งหมด เจ็ด ชั้น สร้างขึ้นด้วยความเลื่อมใสศรัทธาที่มีต่อหลวงปู่จันหอมสุภาทโร เฮือนชูฮัก ตั้งอยู่ที่บ้านโพเมือง เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่ทำผ้าฝ้ายทอมือ ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นเป็นของตัวเอง เพื่อเป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาของชาวบ้าน และยังสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชน ต่อมาได้พัฒนาให้เป็นสถานที่เรียนรู้กระบวนการทำผ้าฝ้ายทอมือ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาเรียนรู้สัมผัสผ้าฝ้ายทอมือของเฮือนชูฮัก และยังมีโฮมสเตย์ให้พักอีกด้วย วัดโขงเจียมปุราณวาส เป็นวัดสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตั้งอยู่ที่บ้านนาแวง เป็นสถานที่ที่พ่อหลวงรัชกาลที่เก้า ได้เสด็จโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งมายังบ้านนาแวง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจเหล่าทหารที่ประจำการ รักษาความสงบบริเวณแนวชายแดน โดยมีราษฎรมารอรับเสด็จเป็นจำนวนมาก วัดป่านาแวง เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่พ่อหลวงรัชกาลที่เก้า พร้อมด้วยสมเด็จพระบรมราชินีนาถและพระเจ้าลูกเธอทั้งสองพระองค์ ทรงเยี่ยมหน่วยทหารรักษาการตามแนวชายแดน ซึ่งตั้งอยู่ในวัดเก่าแก่แห่งนี้ เมื่อวันที่ สิบเก้า เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสิบแปด เกษตรริมฝั่งโขง ชาวบ้านตำบลนาแวง ที่อาศัยอยู่ติดริมฝั่งแม่น้ำโขง ยังทำเกษตรริมน้ำ เช่นปลูกผัก ปลูกฝ้าย ยาสูบและข้าวโพด ทำให้ตลอดริมฝั่งแม่น้ำ เต็มไปด้วยการทำเกษตรที่สืบต่อกันมาทุกปี นักท่องเที่ยวที่ชอบการถ่ายภาพ และสนใจวิถีชุมชน สามารถมาถ่ายภาพ และชมวิถีชีวิตการทำเกษตร ริมฝั่งแม่น้ำโขงได้ คันถ้ำพระตั้งอยู่ที่บ้านนาสะอาด ลักษณะพื้นที่เป็นป่าส่วนใหญ่ มีลานหินกว้าง ก่อนฤดูทำนา บริเวณลานหินแห่งนี้ พระสงฆ์และชาวบ้านจะร่วมกันประกอบพิธีกรรมส่งน้ำเพื่อขอขมา กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ฝนฟ้าตกตามฤดูกาล ป่าชุมชนที่นี่อุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งหาอาหารป่าของชาวบ้าน นักท่องเที่ยวสามารถเดินชมธรรมชาติที่สวยงาม และยังมีหินที่มีรูปทรงคล้ายเต่า อายุหลายร้อยปีให้ได้เก็บภาพเป็นที่ระลึก ทุ่งนาบ้านนาแวง ครั้งหนึ่งพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าได้เสด็จเยี่ยมราษฎรในตำบลนาแวง พระองค์ท่านได้มีพระราชดำริให้ออกแบบติดตั้งสถานีสูบน้ำและคลองส่งน้ำเพื่อนำน้ำจากแม่น้ำโขงขึ้นมาใช้ในการทำการเกษตร เมื่อมีน้ำในการทำการเกษตร ชาวบ้านนาแวงสามารถทำนาได้ตลอดทั้งปี และใครที่ผ่านไปมาจะเห็นท้องทุ่งนาสีเขียวขจี และสีทองอร่ามสลับกันตลอดทั้งปี ประมงริมโขง หากใครได้มาเที่ยวที่นี่ จะพบกับชาวบ้านที่กำลังล่องเรือหาปลา เป็นการสืบสานอาชีพของบรรพบุรุษผ่านสายน้ำ นั่นคืออาชีพหาปลากลางลำน้ำโขงนั่นเอง และบริเวณริมน้ำโขงยังมีการเลี้ยงปลาในกระชัง ซึ่งเป็นพื้นที่ดั่งมรดกของคนหาปลา การเลี้ยงปลาในกระชัง สามารถสร้างรายได้หล่อเลี้ยงชีวิตของชาวบ้านตำบลนาแวง และทั้งหมดนี้เป็นอีกหนึ่งการท่องเที่ยวที่เปิดประสบการณ์ให้กับหลายๆคนได้ลองเข้ามาดูและสัมผัสถึงความสุขกับวิถีชีวิตของชุมชนตำบลนาแวง อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี